ฮะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับพี่เก่ง
สวัสดีครับ
เมื่อคืนได้ไปลอยกระทงไหมพี่
สวัสดีทั้งวันนะ ไม่ได้ไปเหนื่อย
เหนื่อยพักผ่อน กลับมาจากทำบุญเนาะเหนื่อย สาวสุรินทร์สวยไหม
สวย
สวย เยอะไหม
เยอะ ลูกก็เยอะ
สนใจ <laughs> สนใจจะไปอยู่บ้าน
ลูกก็เยอะด้วย
นี่
ฮะ
สนใจไปอยู่บ้านเจรวยไหม
อยู่ทำไมมันจะรวย
<laughs>
ไปอยู่เดี๋ยวคุยกับพ่อเจวุฒิทั้งวัน
นี่
คุยกันสนุกเลย
<laughs> แกคุยดีเลย อ่ะเสียบอยครับ โอ้เสียบอยนี่รับจ็อบคันเดียวแข็งๆเลย
เหมา
<laughs> เมาเลยครับเสียบอย
บอกนี้เหมา จะถึงไหมเนี่ย เออ
เดี๋ยวมาดูความแรงของเจ้ามะนาวครับ แรงแรง
คันนี้มันเคยดอกแตก
ยังเลยครับ รถตั้งหลายหลายปีแล้วเนี่ย
เครื่องมันไม่เห็นเป็นไรเลย
ทั้งเครื่องทั้งชุดหลังอ่ะยังไม่เคยเป็นอะไรเลย
อยู่ที่คนใช้งานนะดูแล
โอ้ใช้หนักด้วยตอนเสียวุฒิขับเองนี่ กระชากจมนี่ไม่ให้ใครดันตูดนะ <laughs> ไม่ต้องดันออกเองเลย ฮะ เข้าไปในท่อเลยเปล่าโอ้ <laughs> นี่แหละท่อเยอะเกินนี่แหละ ยิ้มแฉ่งเลยเสียบอยวันนี้
ถ่ายรูปในท่อด้วย
ไม่รู้ได้คุยกับใครอ่ะยิ้มแฉ่งเลย
มาลอยกระทงเมื่อคืนเนี่ย
<laughs>
ลอยกระทงกันเสร็จแล้วก็ซ้ำกันเรียบร้อย แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์แยกย้าย
ใช่ไหม นี่ครับเสียบอยคุณแผนบ้านกรวด
นู่นมันไปจอดนอนอยู่ในร้านนู่น
จะนอนไกลด้วย
โอ้ ปกติก็จอดอยู่ใต้ต้นริมถนนนู่นไปจอดในร้านนู่น
อย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้นะอย่างนี้
ถามว่าเดี๋ยวเสียงมันรอด
<laughs> กี่เที่ยวเสียบอยนี่ ลูกรังกี่เที่ยว เฉพาะลูกรังนะโอ้โห ต้องการตัวช่วยไหม
ต้องการตัวช่วยไหม ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมง่วง
<laughs> ไป ลั่นหน่อยลั่นหน่อย โอ้แรง โอ้
ช่วงมันไม่กดผมก็ไม่ลั่นนะ แต่พอมันกดปุ๊บมันแป๊ด ก็ลั่นปุ๊บเลย
เอาน้องมะนาวไม่อยู่หรอกนี่ ทางแค่นี้ แรงแรงแรง
พอเขาขับเล่นก็บอกเปลืองน้ำมัน
<laughs>
ตัวเองขับเล่นไม่เห็นเปลืองเลย เนี่ยว่าสองมาตรฐาน เขาแก่สองมาตรฐาน
สองมาตรฐานวะ
เวลาผมขับเล่นเนอะ
<laughs>
พอเปลืองน้ำมัน ตัวเองเขี่ยเล่นเนี่ยไม่เปลืองหรอก รถมาก็เขี่ยก็ได้โอ้ เขี่ยแล้วก็ตักโกยทีเดียวแล้วก็ใส่รถก็จบแค่นั้น
ใช่ไหม แบบนี้เปลืองน้ำมันเนาะ ทำเก่ง แต่แบบนี้เปลืองน้ำมันป่ะ
แต่พอสตาร์ทได้พอสตาร์ทง่ายนี่ดับเครื่องเลย
อืม
ปกติก็จะเบารันไว้ไงกลัวตามไม่ติด
<laughs>
พอสตาร์ทง่ายปกตินี่ดับเครื่องเลย
แสดงว่าแบตนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนแล้วของให้คุณปู่มา
อืม
ตอนแรกใช้ของผมอยู่
ครับ
ถอดไปแล้ว ถอดใส่รถแล้วพรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว
ฮะ
พรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านพรุ่งนี้เหรอ โอ้เก่งจะกลับพรุ่งนี้แล้วครับ
จานชูมาวันจันทร์ละมั้ง มาทำงาน
วันจันทร์
ลืน
ลง
เมื่อวานก็บอกมาลืนพวกพรุ่งนี้ละมั้งมา
โรงงานที่ไหนครับ
อะไรนะ วิ่งอะไรนะ
วิ่งหินคุกวะ
เออ ที่ไหนนะหนองไม้งามเหรอ
หนองกี่
หนองกี ที่สต็อกอะไรเหรอ
ครับ เอามาสั่งรถพ่วงมาสต็อกแล้วก็ เอารถดำลาก
แหมน่าดับ
อืมดับอีกแล้ว
ก็ปกติสตาร์ทแค่
อืม เอ๊ะทำไมช่วงนี้ดับเครื่องบ่อย
ทดลองดูไดครับ
<laughs>
ดูไดสตาร์ท ช่วงที่ช่างกำลังอยู่
อืม
โอ้ยถ้ามันไม่ดีก็ใส่ได้รื้อปั๊มออกอ่ะ
<laughs>
ต้องทดลองบ่อยๆดับบ่อยๆ
ได้รื้อปั๊มทำเปลี่ยน กับหน้าเฟืองอ่ะ
คันนี้ขายไหมครับนี่
ขายครับ
ขายใช่ไหม
เวลาเรากลับหน้าเฟืองนะถอดไฟวินออกมาเสร็จอ่ะเอาแก๊สเป่าให้แดงเลย
อืม
อย่าเอาน้ำราดนะเป่าให้แดง
ขายแบบ
แล้วก็เคาะออก
ไม่อยากขายอ่ะ
เคาะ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 ออก
อืม
ขายราคาสูงๆไว้ก่อน
ใช่ไหม
ครับ
ราคาสูงนี่เท่าไหร่ครับ สูงนี่
นู่นแล้ว60หมดแล้ว
ขาย60เนาะ60มาคุยกันเอาเนาะ
ครับ
มาคุยหน้างานเลยครับ60
ไม่ต้องมาคุยครับ60คือไม่ต้องคุย
60ไม่คุย
ครับ
ถ้า60ได้ก็เอา
ถ้ากล้าซื้อได้ก็
ขายเลย
ครับ รถสีไม่สวยครับ
ครับ ต้องมาดูคุณภาพภายใน
ภายในก็ไม่สวยหรอกต้องดูการทำงานครับ
ไม่คุณภาพ มาดูคุณภาพภายในแบบการทำงานอ่ะ
ต้องดูการทำงาน เปลี่ยนใบแท็กใบอะไรไปก็
<laughs>
ถ้าเปลี่ยนใบแท็กเล็กไปมันไม่โหลเนาะ
มันไม่สวยครับ มันดูโปลิโอไงไม่รู้
นั่นแหละ
ถ้าใบใหญ่มันดูมาตรฐานอ่ะ มันดูแบบ
ใหญ่กว่านี้อีกหน่อย
ใบใหญ่มันดูสวยเลย
บึกบึนอ่ะ
นั่นแหละ
นี้ใบเท่าไหร่
70
แต่
70
ถ้าใส่ใบเล็กมันดูรีบๆไงไม่รู้
นั่นแหละ
มันดูรถเล็กอ่ะ
ดูรถเล็กไปเลย
ครับ
โอริโออ่ะ
โปลิโอขารีบ
หัวโตขารีบ
ครับ
หัวโตขารีบ
60 หมื่นครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ ติดต่อมาที่มิ้มล้อเหล็กนะครับ
เบอร์โทรด้วยเบอร์โทร
อะไรนะ
ฮะ
จำไม่ได้แล้ว
เอาเบอร์โทรคนมิมเราเลยเดี๋ยวเนาะ คนขายเนาะ
เบอร์โทรมิมล้อเหล็ก
คนขายเนาะ
090ครับ 363 5650ครับนี่
แล้วก็มีอะไรค่าน้ำชงน้ำชาด้วยครับ
บวกค่าน้ำชานิดหน่อย
ต้องมีค่าน้ำชาด้วย
โทรมาหาพี่มิมฮัลโหลคุณมิมเหรอครับครับผมขอเบอร์โทรเสียตินนะครับ
<laughs> เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ไม่อยากเสียค่าน้ำชานะ
ไม่อยากไม่ต้องเสียครับ
ค่าบอก
ติดต่
2,000 เลย
อเสียตินโดยตรงเลยครับ ไม่ต้องเสียค่าน้ำชาครับ
ค่าบอก 1,000 บาทแล้วค่าบอกเบอร์
60 หมื่น มาเลยครับท่านใดนี่จะถึงหน้างานแล้วครับ
นั่ง
ตอนนี้ใครต้องการนะครับ ใครหารถไว้ใช้
โอ้พร้อมใช้เลยนี่
พร้อมใช้ครับไปถึงจวดเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เพราะว่าเก็บหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นไดสตาร์ท
ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนี่
ปุ้งกี ถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ของเหลวเรียบร้อยครับ ก็จะมีแค่
ใบแท็ก
ซีลเร่งแท็กใช่ไหม
ชิ้นแท็กข้างหนึ่ง
ซีลเร่งแท็กข้างหนึ่ง
ใบแท็กหัก
ครับ แต่ซีลเร่งแท็กนี่พูดถึงถ้ามัดจำนี่เปลี่ยนให้ได้เลย
เปลี่ยนให้ได้เลย
เนาะ
ครับ
ถ้ามัดจำนี่เปลี่ยนให้ได้เลย
ไม่มัดจำก็เปลี่ยนอยู่แล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยนนี่
ซีลเร่งแท็กนะครับ ก็ไม่งั้นก็ต้องรอให้ เปลี่ยนซีลเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มาเอาได้เลยครับ60 หมื่นครับ ผมว่าน่าใช้ครับ Mark II น่าใช้มาก
60ยังดีกว่าเราไปซื้อบางคันมัดคงมักที65เนาะ
เอามา
เอามาก็
ใช้งานไม่ได้
ไม่รู้จะทำอะไรบ้างเนาะ หลักปุ้งกีก็รวมเครื่องก็ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ไม่เหมือนรถทำงานนะ
นั่นแหละ
ผมกล้าพูดเลยครับรถจอดกับรถทำงานเนี่ยมันต่างกันมาก
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน เพราะว่าระบบดีไม่ดีกลับมาร้อนแก้ไขร้อนไม่หาย
ใช่ ใช่
มักทีนี่ปัญหาเรื่องความร้อนนะ ที่ผมเคยเจอมาครับแก้ยากมาก
บางทีไปซื้อ 65มาเนาะ
แก้ยาก ครับ
แล้วก็เยิ้มเพก็เยิ้มซ้ายก็รั่ว
มาทำอีก
มันก็ได้แค่ รถที่เขาฮิตกันน่ะ
ใช่
นั่นแหละ
พอมาปุ๊บก็ไม่จบ
ครับ ถ้าพูดถึงใช้งานอ่ะบางเผลอๆสู้คันนี้ไม่ได้เลยแหละ
เคยเห็นมีอยู่เจ้าหนึ่งซื้อมาก็ ต้องมาเก็บประมาณแสนกว่าบาทอีกอะ เดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นี่
ไม่จบเลยเนาะ
ไม่จบครับไม่จบเพราะว่ารถไม่ได้ใช้งาน
นั่นแหละ
รถมาตั้งขายครับไม่ได้ใช้งาน
มันต้องทำอยู่แล้วรถ ไม่ได้ใช้งานไม่รู้หรอก
ครับ แต่คันนี้นี่
เขามาล้างจอดขายมันก็
นั่นแหละ
ธรรมดาเนาะ
ครับ
มันก็สวยทุกคันแหละ
สวยสวย นี่อย่างถ้ายังเป็นจะเป็นอู่ใหญ่ๆเขาก็ทำสีขายมันก็สวยเลย แต่นี่เราให้เห็นแบบ ธรรมชาติไปเลยครับนี่ว่า
ดูการทำงานเอา
ดู โอ้แต่
รถอ่ะทำงานได้ทั้งวันไม่ร้อน
นั่น
ไม่โหลดก็สุดยอดแล้ว
เนาะ
ครับ
ถือว่าปกตินั่นนะครับ
ครับไม่ต้องไปดูหรอกสี
ครับ
รถอ่ะรถแมคโครอ่ะถ้าสีสวยๆใช่ไหม เวลาเราย้ายอ่ะ ถ้าเกิดมุดป่า เราไม่กล้ามุดจะทำยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ
พี่เมื่อกี้เห็น control ยัง
โอ้ยเบาครับ
เนี่ยเจอสองนิ้ว
มันทนเบา
กรีดนิ้วลีเลย
รถแมคโครเวลาย้ายไม่ต้องกลัวหรอกโดนขีดข่วนไม่ต้องไปนี่มันหรอก
ครับ
ไอ้แค่นี้มันทำได้เนาะ
โอ้
ภายนอกสีภายนอกทำได้
ครับเรื่องภายนอกนี่อย่าไปสนใจครับ สนใจเครื่องปั๊มตัวเดิน
เครื่องปั๊ม
แรงไหม ทำงานได้ทั้งวันไหมร้อนไหมครับ
ระบบ มีหลายอย่างเด้อรถแมคโครนะ
ครับ
บางคันทำงานตอนแรกๆเร็วพอร้อนๆไปอืด
โอ้ ใช่ครับ
มีปัญหาวันนี้แก้ไม่จบหรอก
แก้ไม่จบแก้ยาก
ใช่ แก้ไม่จบ
เพราะว่ามันไล่หาน่ะ ช่างไม่ได้มาว่า เป็นกับตัวนี้แล้วก็ซ่อมตัวนี้หายนะไม่ใช่นะ
ครับไม่ใช่
ครับต้องไล่เป็นทีละ step พอไล่ไปก็ต้องเสียเงินไปทีละ step
ใช่ ไล่ทุกครั้งต้องเสียเงินทุกครั้ง
ครับ แล้วต้องดูด้วยว่าช่างอ่ะเชื่อใจได้แค่ไหน ครับบางทีเอา ไอ้นี้พังไม่เปลี่ยนอันนี้ไปด้วยไล่ไปด้วย
ไล่ไปเรื่อย
ไล่ทั้งที่ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นไรอย่างเงี้ย
ๆนั่นแหละ
คือมันหลายหลายอย่างครับไม่ครูครับ
หลายอย่าง
ต้อง
แมคโครมันหลายอย่าง
แต่ถ้าอยากเอาให้มันแน่ๆชัวร์ๆนี่ เวลาทีมงานเอาคันนี้ออกไปทำงานนี่ มีเวลามานั่งดูเลยครับ
ครับ
เนาะ
ดูคลิปเลย
มันนั่งดูหรือดูคลิปก็ได้การทำงานว่า มันทำงานได้ทั้งวันจริงไหม อาการมันมีโหลดมีอะไรไหมเนี่ย
โอ้พี่ถ้ารถมันอาการมันหนักขนาดนั้นน่ะ
ครับ
ผมคงไม่ซ่อม มาใช้งานหรอก
ใช่ครับใช่
ผมจอดขายดีกว่าล้างสวยๆเลยผมก็จอดขายดีกว่า
เออ เนาะ
ครับ
เพราะว่าเราถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นนี่เรา มาทำงานไม่รู้มันจะพังยังไงใช่ไหมล่ะพังตอนไหน
ก็ทำไปซ่อมไปมันก็เสียเวลาเลยใช่ไหมล่ะ
อืมครับครับ ใช่ใช่
ล้างทำสีดีๆสวยๆมาจอดล้างจอด ให้แค่มาลองพอ
ใช่ครับ อืม
ลองเอาตักไปเลย
โอ้ลองไม่ถึงชั่วโมงนี่เร็วดีดีได้รถ
นี่
<laughs> ใช่ไหม
อันนี้เราใช้งานแบบ ไม่ได้ใช้งานทำคลิป ใช้จริง
ใช้จริงเลยเนาะ
ใช้จริงครับใช้จริง
เสียจริงก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ใช้จริง
ไม่หมกเม็ดไม่มีหมกเม็ด
ก็ซ่อม ไม่งง
ครับ
รถใช้จริงอ่ะ
ไม่ใช่ว่าพอเสียปุ๊บแล้วไม่มีคลิปให้ดูเพราะเสียก็คือซ่อมแค่นั้นแหละ
อืม เออ ครับคือ
พี่ถ้าไปเสียบ่อยขนาดนั้นอ่ะผมก็คงไม่ถ่ายคลิปเหมือนกันแหละ
<laughs>
ไม่ใครจะชนะถ่ายคลิปวะ ไอ้รถเสียก็หัวเสียอยู่แล้ว
เออใช่ครับเสียตังค์เนาะ
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ยอะไรอีกเนาะ
ปวดหัวงานก็เร่งเสียตังค์อีกเสียตังค์เสียทั้งเวลาอีกไม่มีเวลามาถ่ายคลิปหรอก
อาจารย์ชูบอก
ไม่เอาแล้วจอดไว้ดีกว่ารถ
อาจารย์ชูบอกขับกันไหนพังกันนั่นอาจารย์ชูบอกผมขับกันไหนพังเหมือนกันนะ
จอดไว้เลย ถ้าเสียขนาดนั้นน่ะโอ้ยตายเจ๊งเลย
อืม
แต่นี้มันทำงานคือมันทำงานจน หลายงานแล้วไง
อืมโอ้
แล้วมันก็มีแบบอาการให้ซ่อมบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย
ครับ
อู้เราไม่ได้ถ้าทำงานอาทิตย์หนึ่งซ่อมหนึ่งครั้งอาทิตย์หนึ่งซ่อมหนึ่งครั้งนี่
ครับ อันนั้นน่าคิดหนักเนาะ
ไม่เหลือเลยครับ
อืม นั่นน่าคิดครับน่าคิด
ไม่เหลือ ถ้าทำงานเดือนหนึ่งซ่อมครั้งหนึ่ง
อันนั้นปกติ
อันนี้มัน
ปกติ
มันเป็นเครื่องจักรกลหนัก
ซ่อมอ่ะ อัน
ครับ
ครับ
นี้มันทำหลายงานแล้ว
อืม
ถ้าอาทิตย์ซ่อมละครั้งนี่โอ้โห
ไปเจองานบางงานแจ็คพอตไง
ต้อง
อันนั้นมัน
คิดหนักแล้ว
เท่ากับมันดูดเราแล้วนะถ้าอาทิตย์ละครั้งซ่อมนี่
ใช่เอาทำงานอาทิตย์หนึ่งเอาได้เงินมา 5-6 หมื่นอ่ะซ่อมทีหนึ่งก็ไปเท่าไหร่แล้วเนาะใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ จากกลหนักซ่อมแต่ละทีก็
อาทิตย์หนึ่งทีก็ 5-6 หมื่น
ใช้เงินเยอะครับ อืม
แล้ว
สาเหตุที่คันนี้อยู่นานนะครับเพราะว่าหนึ่งตอนแรกเราไม่ได้ซ่อม เราไม่ได้ทำปุ้งกีทำอะไรเนาะ
ใช่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำพอ ใครมาเห็นนะครับใบแท็กก็ไม่ได้ใส่
เชื่อเลย
แล้วรถก็จอด
อืม
เชื่อเลยตอนจอดอยู่คู่กับสมพงษ์อ่ะ
นั่นแหละ อืม
นี่ใครมายืนมองแป๊บเดียวแล้วก็หันกลับแล้ว
เขาไม่มองเขาไม่มองเขาไม่มองเขามองสมพงษ์ครับ
เออ
คันนี้เขาไม่มอง
เอาไม่มอง
เนื่องจากสภาพภายนอกมันไม่ค่อยสวยปุ้งกีหลวมใบแท็กหัก
ครับ
นี่ปัญหาครับ
แต่บางคนก็ไม่มองขนาดนั้นบางคนเห็นแค่สภาพรถแล้วก็อู้
อืม
อืม
สีไหม
เออแค่ยังไม่
ทำไมมันเก่าแท้บ่
ทำงานได้หรือเปล่าวะ
ได้ลองอะไรเลย
เออ มันจะขับได้ไหมบ่
นั่นแหละ
<laughs> นี่ครับ
เชื่อไหมรถคันนี้ผมไม่ได้ไปลองเลยนะ
อืม
ผมให้เขาเอามาส่งเลย
อ๋อ
โอนตังมาให้เลย
ดูในรูปเฉยๆอืม
ครับดูในรูปแล้วก็ ให้เขามาส่งเลยโอนตังไปเลยไม่ได้ไป
ครับ
คือเราเคยซื้อกับเขามาเนาะถามเขาระบบเป็นยังไงบ้างเขา
ตอนนั้นเสีย ตอนนั้นเสียท็อปแกไปเห็นแกยังไม่รู้ไงว่ารถใคร
แต่ท็อปเห็นยังส่ายหัวเลย
นี่นะ
เออสายหัวเลยเสีย
อู้
คันนี้
ท็อปเห็นเสียท็อปเห็นยังบอกโอ้เอามาได้ไงเนี่ย
บอกอู้ ทำไมผมกล้าซื้อวะ
บอกพี่เอามาขายพี่เอามาบิ้วเหรอ
อืม <laughs>
คุยกับทางนู้นนะทางคนขายอ่ะนึกว่าพี่เอามาบิ้วบอกขายสภาพนี้เลยลูกค้าซื้อแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่รู้ไงว่ารถ <laughs> เสียตินก็ซื้อ
อืม
ตอนแรกอ่ะ
อ๋อ นี่ครับถ้าทำสีจริงๆก็ไม่กี่ตังค์ครับนี่ แต่แกเลือกที่จะไม่ทำนะครับเพราะว่าให้เห็นเลย ให้เห็นว่าเออสีเดิมๆมันมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ คือเสียงที่ปั๊มมีหอนนี่คือเร่งไม่ได้รอบนะครับ แกไม่เร่งแรงนะ แกเร่งเบาๆ แต่ถ้าเร่งรอบจริงๆนี่จะไม่ค่อยมีเสียง
นี่เครื่องเงียบ
เครื่องเงียบเครื่องเงียบครับ แต่มันจะมีเสียงปั๊มหน่อยไง เพราะว่าเร่งไม่สุดอะเร่งรอบไม่ได้ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ช่วงหน้างานนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเพจมิ้มล้อเหล็กด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ